ค่ะหนึ่งใบ แล้วก็เป็นจิตอาสาคบคุณ อยู่ สวนป่านาบุญหนึ่งค่ะภาคอีสานค่ะ
แต่ก่อนเราก็ไปเซฟ
ขออนุญาตมาส่งการบ้านค่ะ คือ จะมาขอสารภาพผิด ขอสำนึกผิดค่ะ ว่าได้ตั้งศีลไว้ในพรรษาเนี่ย จะกินสองมื้อแบบไม่จุกจิกอะค่ะ แบบสองมื้อเคร่งครัดในสองมื้ออะค่ะ แล้วเมื่อวานนะคะเมื่อวาน มันไหลไป เป็น หนึ่งสองสามสามมื้อสี่มื้อเลยค่ะ ก็เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่า ตอนเช้านะคะ คือกินกินกินแบบข้าวสวยแล้วก็อาหารรสจัดอาหารที่ปรุงอะค่ะ มาสองสามวันแล้ว แล้วก็ตั้งใจว่าจะกินข้าวต้ม วันนี้อยู่บ้านเนาะจะกินข้าวต้มเมื่อวานเนี้ยค่ะ จะกินข้าวต้ม ก็เลยตอนมื้อเช้าก็เลยได้ข้าวต้มแต่เช้าเลยค่ะข้าวต้มกับน้ำผัก ก็เลยไปหนึ่งมื้อแล้วค่ะ ไปเป็นหนึ่งมื้อแล้ว แล้วก็มาบ้านผักมาทำผักมาทำหญ้า แล้วก็ได้เวลาที่จะไปเข้า เข้าเข้ารายการ ที่ออนนะคะรายการเอ่อ กสิกรรมไร้สารพิษนะคะ
กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกค่ะ
ค่ะ แค่นี้ก็นึกไม่ออก <laughs> นั่นแหละค่ะ จะไปเข้ารายการอันนั้นนะคะรายการกสิกรรมไร้สารพิษก็เข้าเข้าไปแล้วก็ พอลงมาเสร็จก็ประมาณเกือบสามโมงอะเนาะ ก็ลงมาเสร็จก็วันนั้นก็ตั้งใจว่าจะกินแต่ข้าวต้มไงคะข้าวต้มอะเอาข้าวมาต้มอะก็ได้กินข้าวต้มกับเมี่ยงผักห่อผัก ห่อผักแล้วก็กิน แต่ก็อิ่มนะคะ อิ่ม อิ่มแล้วก็ไปตอนเย็นนะคะคุณรู้ ลืมค่ะ ลืมว่าเราอ่ะตั้งศีล ว่าสองมื้อในพรรษาให้เคร่งครัด มันก็ว่าเอ้ยเรายังไม่ได้กินถั่วตอนค่ำเลยค่ะ ตอนค่ำเกือบสองทุ่มแล้วหลานมา หลานมากินข้าวที่บ้าน แล้วเราก็ไปเปิดตู้เย็นเราก็เห็นถั่ว น้ำถั่วที่เราทำไว้อะค่ะ น้ำถั่ว แล้วก็ ได้น้ำผักอีกครึ่งครึ่งแก้วค่ะ ไปเห็นแล้วก็ว่าเอ้ยเรายังไม่ได้กินเลยนี่นะ เรายังไม่ได้กินถั่วเลยวันนี้แล้วมันรู้สึกโหยๆกิเลสมันบอกว่าเรากินข้าวต้มมันไม่อยู่ท้องว่าอย่างงี้ว่ากินถั่วสักหน่อยเถอะกินน้ำถั่ว เออแล้วทำไม ทำไมลืมขนาดนั้นว่าเราตั้งศีลกินสองมื้อน่ะว่าในพรรษาทำไมทำไม ทำไมประสาทเราเขาเรียกอะไรเขาความจำ เออความจำเราลืมขนาดนี้เลยเนาะมานึกได้ตอนเช้าเนี่ยค่ะตอนเช้าที่จะส่งการบ้านในโรงเรียนของหนูแล้วก็จะสารภาพในโรงเรียนของหนูอะค่ะพอดีโรงเรียนของหนูปิดเร็วกว่าปกติยังไม่ทันถึงคิวค่ะขออนุญาตเอามาส่งใน ในวิชชารามนะคะว่า จะมาขอสารภาพผิด สำนึกผิด ต่อไปนี้จะใช้ยานเจ็ดพระโสดาบันนะคะข้าพเจ้านางสมใจสิทธิพงศ์จะขอสารภาพผิดสำนึกผิดที่ได้ พลาดไปกิน สามมื้อแล้วค่ะต่อไปนี้จะตั้งตั้งจิตตั้งใจปฏิบัติใหม่ค่ะจะพยายามค่ะพยายามภาคเพียรปฏิบัติ ให้ได้ไม่ให้หลุดมื้อค่ะ ประมาณนี้ค่ะขอครูรุช่วยชี้แนะด้วยค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ หลุดแล้วก็หลุดไปค่ะ ไม่ต้องมาตีตัวเองค่ะ เริ่มใหม่ได้ค่ะ มันมีหลุดกันได้ <laughs> มีหลุดกันได้ มีพลาดกันได้ ไม่ต้องมาตีตัวเอง เพราะว่า มันอาจจะด้วย อาจจะด้วยสภาวะของร่างกายก็เป็นได้ เพราะว่า บางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่าโหยโหยอยู่ มันเหมือนขาดขาดอะไรอยู่ ก็ตั้งใหม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้ เอ่อ ไม่ ไม่ อย่า อย่าไปยึดว่า อุ้ย มัน มัน มันหนักหนาสาหัสเงี้ย มัน มันก็จะกลายเป็นตีตัวเองไป ไม่เป็นไร ผิดกันได้ พลาดกันได้ทั้งนั้นแหละ พี่เองตั้ง เอ่อ กาแฟพี่ได้มาตั้งกี่ปี อยู่ อยู่มาวันดีคืนดี ไม่กิน ไม่กินเพื่อนส่งให้ เห็นมีหลอดอยู่สองอันดูดเฉยเลย ดูดเสร็จแล้ว จนเพื่อนทัก เอ้า หลุดแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย ไม่ได้ ไม่ได้มีความคิดอะไรอยู่ในนั้นเลย ก็ ก็มันเป็นไปได้ ไม่ ไม่มี ไม่มีอะไรบังเอิญหรอก เขาก็ให้มาเช็คแหละ ให้มาเช็คตัวเองแหละ
ค่ะเหมือนเมื่อวานเนี่ยทำไมมันลืมลืมได้อะไรขนาดนี้ทำไมเราลืมได้ขนาดนี้ว่าเราตั้งศีลนี่ทำไมเออทำไมลืมทำไมไม่คิดอะไรเลยทำไมลืมว่าเราตั้งศีลในพรรษาสองมื้อคิดแต่ว่ากลัวขาดกลัวเกกลัวไม่พอแล้วมันก็กินข้าวต้มว่าไม่อยู่ท้องไม่อยู่ท้องอย่างเงี้ยไปคิดแต่อย่างนี้ซะละมั้ง <laughs> อย่างนี้ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชิญดรเฉงค่ะ
คำถามคือพอรู้ตัวแล้วว่าทำยังไงต่อคะแบบว่าพลาดแล้วโบนัสหรือเปล่าหรือว่าเออเราควรหยุดแล้วนะหรือเราขอไปต่อก่อนในมื้อนั้น มันจะเป็นตัวที่ช้าแล้วค่ะ
ไม่ค่ะคุณ
ค่ะ
คุณรู้ ไม่ไม่ได้ลืมมันที่ที่สงสัยนี่ทำไมลืมถึงขนาดนั้นจนมาเช้าถึงได้นึกได้อะค่ะทำไมลืมว่าตั้งศีลนะคะเอ๊ะทำไมที่ที่ความคิดนี่ทำไมเราลืมถึงขนาดนั้นว่าไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีอะไรความคิดหรือไม่มีสำนึกอะไรประมาณนี้ค่ะในความคิดอะค่ะ มันจะต้องเอามาสารภาพทำไมเราเราลืมขนาดนั้นเป็นที่ความจำเราหรือว่าเราขาดสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะลืมได้ขนาดนั้นนะคะเป็นอะไรเนี่ยค่ะ
ต้องบอกว่าคำว่าลืมเนี่ยไม่ต้องมีเหตุผลค่ะถ้ามีเหตุผลมันไม่ลืมแล้วค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นลืมลืมแล้วมันก็คือจบไปค่ะเราต้องไม่ทำทุกข์ทับถมตนค่ะแต่แต่สิ่งที่วิเคราะห์ก็เป็นไปได้ทั้งสองเรื่องค่ะทั้งเรื่องอาหารเรื่องนู่นเรื่องนี่เราก็จะได้ระมัดระวังหรือสังเกตต่อไป แต่ทุกคำว่าลืมค่ะไม่ต้องหาเหตุผลค่ะถ้าใครตอบว่าลืมมันจบแล้วค่ะไม่รู้จะหายังไง
ค่ะขอบพระคุณค่ะมันนึกไม่ได้จริงๆมันลืมไปเลย
ขอโอกาสค่ะสมใจ
ค่ะเป็นธรรมที่ออนค่ะ
<laughs> เจริญธรรมค่ะ คำว่าลืมนี่เนาะเหมือนกับคุณรู้เฉงว่านั่นถ้าลืมมันก็ไม่มีเหตุผลถ้าถ้าไม่ลืมมันก็ มันก็จะได้คิดได้เนาะมันก็ลืมน่ะนะมันก็เลยคิดไม่ได้ <laughs> ค่ะ อย่างที่ การที่เราตั้งศีลขึ้นมาปฏิบัติเนี่ยเนาะ บางทีการที่เรา การที่เราจะให้อยู่ในมื้อได้เนี่ยนะคะอ่อนว่านะ เหตุผลหนึ่งก็คือเราต้องกินอาหารให้ถูกลำดับแล้วก็ กินให้มัน มีสติแล้วก็เหมือนกับว่าคือเวลากินนี้เราต้องตั้งใจกินนะคะว่าเรากินเพื่ออะไร ร่างกายเราต้องการขนาดไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนะมันจะไหล มันจะไหลเหมือนกับ คือแต่ถ้าเราสมมติว่าเรารู้แล้วว่าในมื้อเนี่ยเรากินประมาณนี้นี่มันอยู่ ทั้งวันได้นะคะเราจะรู้ว่าปริมาณนี้มันพอดีมันพอดีกับที่ร่างกายเราต้องการแต่ถ้าเรากินว่าเอ้ยวันนี้อยากกินอันนี้ก็ปรุงอันนี้กินเออตอนนี้อยากกินอันนี้มันมันจะมันจะไม่อยู่มันจะไม่อยู่ท้องนะคะ มันก็เป็นไปได้นะมันก็มีส่วนว่าเออมันก็หิวจริงๆนั่นแหละเพราะว่า ทุกหลายหลายวันผ่านมานี่มันกินปรุงใช่ไหมคะแล้วก็กินข้าวสวยแล้วว่าวันนั้นมาไปกินข้าว ข้าวต้มใช่ไหมคะ
ข้าวต้มค่ะข้าวต้ม
มันก็อาจจะมีส่วนแล้วทีนี้เอ่อตอนที่เรากินเนี่ยมันอาจจะกินไม่พอดีกับที่ร่างกายมันต้องการจริงๆนะคะมันก็เป็นไปได้ว่ามันขาดนะคะ อืม แต่ถ้าสมมติว่าเรากินในมื้อแล้วเราเซตดีๆว่าเออเนี่ยเรากินประมาณนี้มันพอดีอะไรเงี้ยมันมันก็เป็นเรื่องของการประมาณนะนะมันจะต้องได้ฝึกนะคะมันก็ฝึกตอนนี้เราก็เออก็ก็รู้แล้วแหละโอ้อย่างนี้เนี่ยแสดงว่ามันไม่พอเนาะ มันเรากินอย่างนี้นี่มันไม่พอมันไม่อยู่ท้องนะเราเราเราก็ได้เรียนรู้ค่ะแต่อย่าไปทำทุกข์ทับถมตน เราก็เรียนรู้นะมันตกไปแล้วมันตกมือไปแล้วเราก็นี่แหละมาสำนึกผิดสารภาพผิดอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะว่าเออ เราก็ไม่ทำอีกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเราก็ได้เรียนรู้ค่ะ เราก็ได้เรียนรู้ว่าโอ้เราเรากินแบบนี้นี่มันมันไม่พอเนาะ
ค่ะ
ร่างกายมันขาดมันไม่พอดีกับร่างกายของเราอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เติมได้ค่ะจริงๆแล้วการตั้งศีลขึ้นมาเนี่ยบางทีเราประมาณไม่พอมันก็มันก็เอาเอาวัดความซื่อสัตย์ของเราเนาะ
ค่ะ
มันวัดความซื่อสัตย์ของแต่ละคนบางคนก็อยากจริงๆแต่บางคนก็หิวจริงๆนะคะคือมันเราประมาณไม่ไม่พอดีนะคะ อันนี้เราก็ต้องได้รู้แล้วก็ไม่ต้องไปทำทุกข์ทับถมตนถ้ามันต้องการจริงๆก็ไปกินมันไม่เป็นไรหรอก มันไม่ใช่ว่า กินหลายมื้อแล้วมันจะไม่เป็นอรหันต์นะ <laughs> ถ้าเรากิน ด้วยความที่ร่างกายเราต้องการแล้วมันใจมันไร้ทุกข์นะคะกินให้มันพอเหมาะพอดีมันก็มันก็อรหันต์ได้อยู่มันก็นิพพานได้อยู่เราไม่ได้กินด้วยความแบบว่าเสพแบบว่าโอ้โหเพลิดเพลินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออถ้าเราดูว่ามันยังมีตัวนั้น <laughs> เราก็มาฆ่าตัวนั้นแล้วนะถ้ามันมีตัวเพลิดเพลินความอร่อยสมใจอยากนะเราก็มามาล้างตัวนั้นนะคะ
ค่ะ
การตั้งศีลก็คือเพื่อให้เราเห็นกิเลสมันดิ้นแล้วเราจะได้ล้างตัวตัวนั้นนะคะ
ค่ะ มันมันเห็นกิเลสกิเลสค่ะ
เป็นกำลังใจให้อาสมใจ ค่ะ
ค่ะมันเห็นกิเลสตัวตัวที่ว่าเฮ้ยเรางดของหวานแล้วมันก็จะไปไปหากินอย่างอื่นนะคะเราตั้งศีลแล้วเลิกขนมหวานด้วยไงคะเลิกเลิกขนมหวานที่ว่าตั้งแต่ที่ว่า เข้า ทำในสายด่วนนะคะว่าให้เลิกของหวานน่ะก็คือน้ำตาลมันเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตั้งศีลลดอันนั้นไปด้วยอะค่ะแล้วทีนี้พอตอนกินกินมันก็เลยไปกินที่ปรุงอะอาหารที่ปรุงอะค่ะอาหารที่ปรุงมันก็จะอร่อยใช่ไหมล่ะแล้วก็กินแบบกินเยอะแล้วทีนี้มันแน่นช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะมากินข้าวต้มอะ กินเยอะแล้วมันรู้สึกอึดอัดกินแล้วแน่น แน่นอย่างเงี้ยเหมือนว่ากินเกินนะคะก็เลยว่าเอ้วันนี้จะกินข้าวต้มหน่อยให้มันพองๆหน่อยก็คิดว่าพอให้มันพองๆกันเลยเลยไปเลยลืมไปเลยอะค่ะลืมว่าเราตั้งศีลไว้มันก็พอพองก็เติมพองก็เติมก็ประมาณนี้ค่ะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ทุกข์อะไรค่ะเป็นให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้มี <laughs> มีหมู่กลุ่มมาให้สารภาพอะค่ะถ้าอยู่คนเดียวก็ไม่รู้จะไปสารภาพกับใครก็คงจะทุกข์เหมือนกันนะคะก็ประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สาสาธุค่ะ
ค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะ <laughs> เรียนรู้กันไปเนาะการประมาณในการเอ่ออะไรอาจารย์ถึงให้เรากินให้มันเพื่อจืดสบายกินให้มันพอดีนะแต่ถ้าเรากินไปด้วยความแซ่บเนี่ยนะมันจะมันจะไม่ค่อยพอดีแล้วค่ะมันจะมีเกินมีขาดอยู่อย่างนี้แล้วค่ะ ค่ะก็อนุโมทนาค่ะสมใจค่ะภาคเปลี่ยนต่อไปนะคะเอามาส่งใหม่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ